เขาบอกแต่งขนาดนี้ซื้อบ้านดีกว่าอะไรเงี้ย
ใช่
ยังไง
บ้านผมมีแล้ว
ซื้อเพิ่มได้ไหม
ซื้อได้เดี๋ยวผมจะปลูกเล้าไก่เนี่ยหลังประมาณ30
ซื้ออีกหลังหนึ่ง
ล้านเนี่ย
ผมมองเล่นๆนะคันนี้ก็สองเอาอยู่ไหม
ไม่พอครับ 200,000
ไม่พอเหรอ200,000นะ
ประมาณ300,000ครับมีตังค์ให้ซื้อความสำเร็จอย่าไปซื้อความหวัง เสียตังค์เหมือนกันซื้อความสำเร็จไปเลย
ซื้อความหวังเป็นไง
ซื้อความหวังก็เหมือนแบบว่าหวังว่าคนเนี้จะทำแรง
อ่า
ก็เอาเงินไปให้เขาทำเขาทำไม่รู้หมดเท่าไหร่มันก็ไม่แรงอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละเขาเรียกซื้อความหวัง
เฮ้ยแนวคิดใช้ได้
เหมือนถ้าไปเที่ยวร้านเหล้าเหมือนไปเที่ยว
เออ
PR
อ่า
ไปซื้อความหวังคุณไปอาบอบนวดเลย
อ๋อนั่นซื้อความสำเร็จ
ซื้อความสำเร็จเลยคุณไม่ต้องไปนั่งจีบนั่งด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเขาแนะนำดีไหม
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
อยู่กับเสี่ยยูสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเป็นทางการ วันนี้พาผมมาอยู่ที่ไหนครับเนี่ยโกดังอะไร
อันนี้มันโกดังไข่อภิชาติฟาร์ม
ขอหลบก่อนอ๋อนี่ไงชัดเลยแต่ละอย่าง
ใช่
มีการคัดแยกตลอดไหมฮะ
ทุกวันครับไข่ออกไก่ออกไข่ทุกวันครับหนึ่งวันหนึ่งตัวต่อหนึ่งฟองทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวัน
เขาแสดงว่าได้เก็บผลผลิตตลอดเลยใช่ไหมเสี่ย
ทุกวันนอนอยู่เฉยๆไก่ทำเงินให้แล้วไม่ต้องทำอะไรเลย
อ๋อเอาแล้วถ้าอย่างนี้คนเขาไปทำตามได้ไหมเนี่ย
ทำได้
เอาจะไปเลี้ยงตามได้ไหม
เลี้ยงได้ครับใครอยากเลี้ยงเลี้ยงได้เลยแต่มีตลาดคุณมีตลาดเปล่า
อ๋อ
สำคัญที่ตลาดครับ ใครอยากจะเลี้ยง
ตลาดเขาเรียกว่าการกระจายสินค้าได้ไหมถูกต้องไหม
ใช่ครับ นี่มา supply
อ๋อ ผลผลิตต่อวันนี่คิดว่ากี่ใบฮะ โดยเฉลี่ย
ประมาณ 200,000ครับแสน 200,000
200,000 โคตรเยอะเลย ก็ลืมแนะนำนี่อยู่ที่ไหนเนี่ยอภิชาติฟาร์มไก่ใช่ไหมฮะ
อยู่ที่ฉะเชิงเทราหรือแปดริ้วครับ
อ๋อหรือฉายาที่เขาเรียกกันเสี่ยยูแปดริ้วเพราะว่าอยู่แปดริ้วนี่เอง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ก็เสื้อก็ขายดีเหลือเกิน
นะ
รู้สึกว่าหมดไปแล้วใช่ไหมไอ้ล็อตเนี้ยใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นที่ปิดจองไปเมื่อวานนี้มันเป็นแบบสเวตเตอร์คล้ายๆเสื้อกันหนาวครับ
อ๋อ
ครับ ปิดจองไปแล้ว
เป็นสเวตเตอร์หมดเรียบร้อยแล้ว
เราไม่ได้ผลิต มาเพื่อขายเลยเสื้อที่มันหายากคือ ใครสั่งถึงจะได้
เข้าใจแล้วฮะ
เราจะไม่ผลิตมารอขาย มันดูง่ายไปมันดูแบบผมก็จะไม่
เขา
ผลิตมารอขายคือ
ผมเข้าใจนะก็คือไม่ใช่แบบว่าเรามาทำสต็อกไว้
แต่อันเนี้ยผมผลิตรอบเดียวด้วย
ถ้า อ๋อ
คือว่าผมไม่ผลิตแล้วรุ่นเนี้ยคือว่าผมปล่อยให้มันเป็น ไอ้นี่ไปเลยแล้วเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วด้วย
limited ไป อ๋อเข้าใจแล้วฮะ
ของเสื้อลายเนี้ยผมเปลี่ยนลายใหม่แล้ว
เดี๋ยวรอ
ผมประกวดออกแบบแล้วใครส่งผลงานได้เลยที่หนึ่งผมให้50,000อ่ะที่สอง30,000ที่สาม 20,000
ฮะ แค่เสื้อเนี่ยนะ
ประกวดออกแบบใช่แค่แบบ แค่แบบเสื้อเนี่ยคุณออกแบบมาเลยถ้าถูกใจผมอ่ะ คุณจะได้รับรางวัลที่1 2 3เนี่ย
ห้าสามแล้วก็สอง
200,000แจกรวม100,000 บาท
แสน <laughs> แค่เสื้อนะฮะ
แค่ออกแบบครับ
ออกแบบ ออกแบบก็คือออกแบบมันก็ได้ถ้าถูกใจ
ถูกต้องตามสไตล์คุณเลยคุณจะออกแบบยังไงก็เรื่องของคุณ
อ๋อโอ้เจ๋งนั่นแสดงว่าเอาดีทางขายเสื้อไหมฮะเนี่ย
ก็ เน้นเน้นเน้นเลยเนี่ยอันนี้เลยคือธุรกิจหลักของผมเลยขายไข่
อ่า อ่าไข่ก่อน
เสื้อก็แบบเสริมแบบ
ครับ
เป็นตัวเสริมอะครับ
อืมเข้าใจแล้วฮะแล้ววันนี้ผมตั้งใจมา เรียกได้ว่าบึ่งรถมาจากกรุงเทพมาที่แปดริ้วเลยเสี่ยก็คือผมอยากจะรู้ว่าอย่างเสี่ยยูแปดริ้วนี่มีแบบว่าสองล้อหรือว่ารถแรงๆอะไรพวกนี้มีบ้างไหม วันนั้นผมไปถ่ายที่
มีครับ
NGO ยอมรับว่าเสียงดังมากแล้วก็แบบถ่ายได้แค่คันเดียวก็คือเซอร์คันนั้น
ครับ
แล้ววันนี้มีอะไรมาโชว์ผมบ้างเนี่ย
ไปเดี๋ยวผมพาไปดู
ได้
ครับมีอยู่ในบ้าน
แล้วตอนนี้ก็คือว่าผมอยู่ในพื้นที่ของอภิชาติฟาร์มโดยตรงแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับใช่ครับ
มีทั้งหมดที่ผมไปสืบมาก็3ฟาร์ม
ใช่ครับสามฟาร์ม
อันนี้เป็นที่คัดไข่
อันนี้ฟาร์มแม่ครับฟาร์มหนึ่ง
ฟาร์มแม่ฟาร์มหนึ่ง
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าที่ผมเห็นเนี่ยด้านหลังดูดิ มีการบินไทยด้วยคืออะไรครับเสี่ย
นี่รถตู้ผมซื้อมารถปลดระวางการบินไทย
โอ้ผมนึกว่า แรปหรือทำเอานะเนี่ย
ไม่ได้ทำไม่ได้
จริงเหรอ
จริงอันนี้ผมซื้อมาเป็นแบบนี้เลยผมซื้อการบินไทยมารถปลดระวางการบินไทยมา
อุ้ย
ซื้อมาทำรถบรรทุกมอเตอร์ไซค์
อ๋อไอตัวนี้ก็โม่งเล็กอะเนาะ
มงน้อยอะครับ
เขาปลดระวางเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับเขาปลดระวางเราก็ไปซื้อออกมาประมูลออกมา
ประมูลด้วย
ใช่ต้องประมูลครับ
โอ้ยจะมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปขอซื้อไม่ได้ด้วย
ไม่มีครับมันไม่มี
ไม่มีเลย
ครับ
งั้นแสดงว่าในประเทศไทยก็ถือว่าบนถ้าเห็นบนท้องถนนก็น้อย ใช่ไหม
แปดริ้วมีอยู่ เหลือสามคันที่เป็นสีนี้ครับที่เหลือเขาทำสีอื่นกันหมดแล้ว
อ๋อ
แต่ผมสีผมยังเอาอยู่ไงเปลืองตังค์อ่ะ
เข้าใจแล้วฮะ
ผมก็เลยทำสีนี้แหละ
ผมว่าสีนี้โดดเด่นดี
นี่ GTR 35ครับ
ไม่ใช่แล้วมันเป็น รถอยู่ไร่อยู่นาเหรอทำไมแบบสภาพเป็นอย่างนี้
<laughs> รถอยู่ฟาร์มไก่ไงรถเด็กเลี้ยงไก่ได้แค่นี้แหละ
อ๋อ
อืม รถเด็กเลี้ยงไก่
รู้สึกว่าเพิ่งซื้อด้วยนะ
ใช่ใช่ผมเพิ่งจะซื้อมา
โอ้โห นั่นแหละโอ้เขาขายไข่ขายเสื้อโอ้ส่วนใหญ่ของทุกอย่างเนี่ยผมแอบคุยกับคุณแม่ก่อนที่คุยกับเสี่ยยูเนี่ยเขาบอกว่า เมื่อก่อนจะทำอะไรนี่เก็บตังค์ซื้อเอง
ซื้อเองหมดอะแม่ไม่เคยให้ตังค์ซื้อของเล่นหรอก
ใช่ไหม บางคน
ผมอยากได้อะไรผมก็
อือฮึ
เก็บตังค์ซื้อเองแต่ก่อนที่ผมไปขายล้อขายยางสมัย
อ่า
รถกระบะรุ่งเรืองอะผมก็ไปขายล้อขายยางเปอร์เซ็นต์ผมนำเข้าจากญี่ปุ่นเอง
ครับ อ๋อ
ใช่ทุกวันนี้ผมก็ยังรับนำเข้าอยู่ใครสั่งอะไรผมก็รับนำเข้าคิดรายการ300
ผมเข้าใจแล้ว
ผมก็ทำหมดอะอะไรได้ตังค์ผมทำหมด ไม่ ไม่ได้ใช้ตังค์ที่บ้านหรอกใช้ตังค์ที่บ้านก็ใช้แบบที่จำเป็นอะ
อืม ครับ
ที่ไม่จำเป็นก็ไม่ได้ขอของเล่น
นั่นแสดงว่าเอาง่ายๆคือหลายๆอย่างเนี่ยที่บางคนเขาอาจจะมองเนาะแบบว่าเกิดมาในฐานะที่บ้านรวย
เออบ้านรวย เออผมไม่สนใจหรอกแล้วผมก็ไม่เคยโพสต์เรื่องงานด้วย
อ่า เพราะว่า
ผมโพสต์เรื่องเล่น
อ๋อ
ผมจะโพสต์ก็คือขายเลยขายไข่อะไรเงี้ยแต่จะโพสต์ว่าทำงานนู่นนี่นั่นผมไม่โพสต์อะผมรู้สึกว่ามัน
ครับ อืม
ไม่จำเป็นต้องไปบอกใครอะ
แล้วในเรื่องคำว่าคนเราเนี่ยไม่ควรมีอาชีพเดียวนี่จริงไหม
ก็
ลองแนะนำทางบ้านเขาหน่อยว่ายังไงอืม
จริงนะ ก็จริงนะแต่ผมว่ามันแล้วแต่จังหวะชีวิตคนแล้วแต่โอกาสด้วยไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ทำได้
ครับ อ
ถ้าเกิดใครืทำได้เขาก็รวยกันหมดแล้ว
ม มันก็จริงนะ
ใช่
แต่ผมว่าหลักๆเลยก็หนึ่งเลยคือความขยันความ active อะเนาะต้องมีจริงไหมฮะ
ใช่ใช่อยู่ที่หัวเราด้วยว่าเราจะทำเป็นแนวไหนไปอะไรยังไง
จะยูผมก็จะถามหน่อย แล้วไอ้คันนั้นนี่ที่จอดทิ้งไว้นั่นมันคือรถอะไรฮะวิกเตอร์ วิกเตอร์หรืออะไรครับเสี่ย
โอ้โหเราสองประมาณ2 เดือนก่อนนะเอาเดือนก่อนหรือ2 เดือนก่อนนะ
อ่า
กระแสมันรุนแรงมากเลยนะ
ครับ
ผมจริงๆแล้วผมเล่นมานานมากแล้วนะ
ผมต้องถามก่อนว่ากี่ปี
ซาเล้งเนี่ย โห10 ปีแล้ว
แล้วทำไมไม่มีแสงไม่มีเสียงมาส่องมันตัวไอตัวซาเล้งเลยทำไม
เมื่อก่อนโซเชียลมันยังไม่
อ่า
แบบนี้ไง แต่ก่อนเนี่ยรถมันก็ยังไม่ใช่ทรงนี้มันจะเป็นทรงแบบสูงสูงโบราณโบราณรถแบบ
อ๋อ อ่า
รถ
อ๋อแฮนด์เขาเรียกว่า handlebar ได้ไหม
อ่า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 
แบบ enduro วิบาก
ใช่ใช่สูงสูงโบราณโบราณ
ครับ
พี่ผมอะแต่ผมเรียกว่าเพื่อน
ครับ อ่า
บางยาดคลองเปง
ฮะ ครับผม
อ่า มันสนิทกันแต่ผมว่าไอ้นี่เรียกเพื่อนืเพื่อน
อ ม ครับ
เขาก็ทำขึ้นมา อยากทำ
แบบนี้เลย
ขึ้นมา ทำขึ้นมาผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะทำเป็นแนวไหนว่าเอออยากทำก็ทำมาเดี๋ยวผมจ่ายตังค์เองผมก็พูดไปงี้
อ๋อครับเสีย
เขาบอกอยากทำก็ทำมาเดี๋ยวผมค่าใช้จ่ายผมจัดการเอง ผมไม่เห็นเป็นรถวันแรกอ่ะผมนั่งเช็ดทั้งวันเลยรู้ป่ะ
แสดงว่าหลงไหลมาก
โหทรงแม่งโคตรบาดใจเลย
ใช่ไหม
ใครจะไปคิดว่ารถซาเล้งสมัยก่อนที่แบบซาเล้งธรรมดาธรรมดามันจะมาเป็นแบบนี้
งั้นแสดงว่าผมพูดตรงอันนี้เรียกได้ว่าคันแรกได้ไหม
ต้นตำรับเลยเนี่ย
ไอตัวนี้อะนะ
ไอแบบต้นตำรับแบบว่ารถเตี้ยที่มาทำเป็นรถซาเล้งได้เลยต้นตำรับคันแรกเลย
นึกภาพ
ผมกล้าพูดเลยตั้งแต่ทำมาเนี่ย
อืม ครับ
ยังไม่มีใครทำทรงเนี้ยคันเนี้ยคันแรกแล้วหลังจากนี้มาก็
เต็ม
เต็มครับ
แล้วล่าสุดก็มีงานก็แบบนี้เลย
แบบนี้เลย
ก็คือเขาเอาง่ายผมอือฮึ
แต่ก็มียังมีทรงเดิมๆอยู่
ครับ
คนที่แบบว่าเขายังไม่ทุนยังไม่แบบกำลังทรัพย์ยังไม่ถึงที่จะไปทำแบบเมื่อไหร่ตามใจตัวเองเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็ยังทนยืนทรงเดิมคนที่มีทุนหนาๆเขาก็
อ่า
มาแบบนี้หมดอะ
ผมว่าราคาก็รู้อยู่นะดูแล้วเนี่ยดูเครื่อง
อันนี้ก็ถ้าเกิดคิดประมาณแสนกว่าบาทนะครับเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมก็อยู่ที่ทุนทรัพย์เนาะ
ใช่ครับ
แล้วน้ำมันอะไรครับเสี่ย
Q16 อะ
โอ้ใช้คิว
Q16 ผสมกับบางทีก็ผสมบางทีก็ไม่ได้ผสมครับ แล้วแต่ถ้าเกิดอยู่ที่สนามถ้าสนามมันดูดมันเหนียว ผมก็จะผสมเพื่อจะให้รถมันเร็วขึ้น
อ๋อ
มันจะแบบมันหนืดอะสนามมันหนืดอะแล้วถ้าเกิดถ้าสนามมันดินมันฟูอะมันยิ่งไม่ลงพื้นอยู่แล้วแล้วก็แค่ออกเทนมันก็พอแล้ว
ในบ้านนี่มีรถอะไรบ้างอีกไหมเนี่ย
เข้าไปดูเลยครับ
ตอนเนี้ยมาผมขอพาเข้าไปดูหน่อย มาตามมาท่านผู้ชม คือหลายหลายอย่างเนี่ยไม่ว่าจะด้วยเรื่องของ2ล้อหรือ4ล้อนี่รู้สึกว่าทางจะยูแปดริ้วเล่นหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อือหือ
ผมจะออกแนวแบบว่าขับเล่นได้
อื
ซิ่งได้ผมจะไม่ค่อยซิ่งจ๋าเลย
ม อ๋อ
ถ้าบวกรถใหญ่มีซิ่งจ๋าๆก็ซื้อมายังไม่เสร็จหน้ายาวผมซื้อหน้าทำหน้ายาว
ทำหน้ายาวด้วย
ใช่
ไอไอหน้ายาวที่วิ่ง ไอ6-7 วิอะไรนั่นนะ
อ่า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 ผมทำอยู่แต่ยังไม่เสร็จครับเพิ่งจะซื้อมา
ตายแล้ว โอ้ไม่ต้องถามเรื่องงบแค่นั้นแหละไม่ต้องคิดมากถ้าเป็นหน้ายาวแต่ผมบอกเลยว่าในประเทศไทยผมว่าโอ้ไม่ค่อยได้เห็นเนาะ
ครับ ใช่
นานๆจะมีแข่งใช่ไหมฮะหน้ายาว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าหนึ่งเลยมันใช้ budget ใช้ทุนสูงมากผมบอกเลย แล้วสองคันนี้ก็คันนี้เคยถ่ายละอันนี้สวิโก้ท้าย
อ่าอันนี้เคยถ่ายแล้ว
R1 แล้วคันนี้ก็วิกเตอร์
วิกเตอร์ครับ
แสดงว่า
มีไอสีไอเซยคันสีดำที่ผมบอกก็อยู่ที่อู่อ่ะยัง
อ๋อ
รถไม่ได้อยู่ที่บ้านไม่ครบอะครับ
เหรอฮะ
ครับ
เฮ้ยผมชอบนะชอบสไตล์การแต่งหนึ่งเลยคือมันดูสะอาดเนาะ
ใช่ครับผมแต่งรถชอบแนว clean clean
กิน
เป็นรถคันแรกที่ผมทำลายนะปกติผมก็จะแนว clean clean หมดที่ทำลายเพราะว่ามันบ่งบอกความเป็นตัวตนไงผมต้องการ เอาความเป็นตัวตนออกมา
ตอนเนี้ยยกไปไหนเหนือใต้ออกตกเขารู้ไหมรถใคร
เขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเป็นรถผมใช่ผมต้องการสิ่งนั้นแหละที่ผมต้องการ
ใช่ไหม character สำคัญ
ถ้าเป็นแบบนี้มองไปมองไปมันก็บางทีมันก็ไปซ้ำคันอื่นได้ไงมันก็เหมือนกัน
อื มงั้นแสดงว่าออกทริปก็ชอบคันนี้มากกว่า
ใช่ครับ
อ่า
คันไหนแรงผมขี่คันนั้นนะพูดกันตรงๆและอีกคันนึงจะเป็นพวกน้องขี่อะไรขี่รถออกทริปแทบทุกคันนะครับแต่ทีนี้ว่า
โอ้ยแต่ ครับ
คันไหนเร็วผมขี่คันนั้นนะเพราะผมตัวหนัก
อืม
ผมจะขี่คันที่เลือกคันที่แรงๆ
แต่คันนี้ก็ดูแล้วเป็นรถมีเวลาอยู่แล้วแหละคิดว่า
21 วิครับสองความเร็ว200 ฝ่า
ใช่ไหม
1 กิโลครับ
ต้องส่งเขาต้องส่งเวลาแล้วทำเครื่องกับช่างอ๋อง
ตอนนี้ไส้แตกเรายังไม่ได้นี่เลยยังไม่ได้ไปส่งไปทำเพราะว่าจะมาถ่ายไงถ้าส่งไปทำมันก็นานไง
อ้าว อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว ถ้าทำเครื่องนี่ก็หมดอีกเท่าไหร่เนี่ย
ก็7-8 หมื่นน่าจะมีนะผมว่าเพราะว่าไม่ถึงแสนหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อท่อซื้ออะไรแล้วไง
เท่าเดิม เท่าเดิม อืม
ครับ
ที่รีวิวไปเนี่ยอะไรเนี่ยเขาบอกละแต่งขนาดนี้ซื้อบ้านดีกว่าอะไรเงี้ย
ใช่
เป็นไง
บ้านผมมีแล้ว
ซื้อเพิ่มได้ไหม
ซื้อได้เดี๋ยวผมจะปลูกเล้าไก่เนี่ยหลังประมาณ30
ซื้ออีกหลังหนึ่ง
ล้านเนี่ย
โอ้โห เล้าไก่
ใช่เล้าไก่แบบติดแอร์แบบมาตรฐานเลย
โอ้โห
ผมจะสร้างโรงไข่ข้างหน้าเนี่ยที่เข้ามารื้อเล้าไก่ทิ้งเห็นไหมผมรื้อเล้าไก่ออกไป
ครับ อ๋อ
ผมจะสร้างเป็นโรงคัดไข่ที่มาตรฐาน GMP ผมส่งของเข้าพวกซูเปอร์มาร์เก็ตไงส่งไข่เข้าซูเปอร์มาร์เก็ต
อ๋อ
มาตรฐานการผลิตอะ GMP
เข้าใจแล้วถ้าสมมติว่ามีมาตรฐานตรงนี้การันตีก็จะสามารถ
ตลาดแล้วตลาดบนได้ครับตลาดแบบ
เข้าใจฮะเข้าใจ
ช่วงนี้ก็ตลาดสดอะไรพวกเนี้ย
ไม่ธรรมดาเนี่ยต่อยอดเรื่อยๆเลย
ครับ
แต่ผมชอบคันนี้ผมชอบทรงคันเนี้ย ขี่น่าจะสนุกแต่ว่าเบาะนี่ตูดน่าจะด้านไหมฮะ
ไม่อะ ถ้าลองไปนั่งลองไปขับดูแล้วเรามองว่ารถแบบนี้มันยากแค่ไม่มีเบรกหลังแค่นั้นแหละ
อ่า
ถ้ามันได้เบรกหลังเข้าไปแล้วมันทำให้รถเพียวได้นะผมว่า
ครับ
เป็นโจทย์อีกอย่างหนึ่งเลยมันอันนี้อาจออกแนวอันตรายนิดๆแบบว่าเราต้องเผื่อระยะเอาเองอะ
อืม ครับ แล้วคันข้างในก็อ๋อนี่ก็เวฟ
นี่125ครับ
มีรู้สึกว่ามีแต่ปั๊มไอ้ตัวนี้ตลอดนะ
ใช่
ลอสซี่
ปั๊มอย่างเงี้ยผมมีอยู่ในห้องอีกด้วยไอ้ปั๊มตัวละ50,000
โอ้โห
4-50,000เนี่ย
โอ้โหเนี่ยใส่แต่ปั๊มแบบเนี้ยดูดิอ่ะ
ใช่ครับแต่จะลอสซี่ครับ
ถ้าผมมองเล่นๆนะคันนี้ก็ สองเอาอยู่ไหม
ไม่พอครับ 200,000
ไม่พอเหรอ200,000นะ
ประมาณ300,000ครับ300,000ครับ
300,000
อันนี้ก็65,000แล้วอ่ะ
โชว่าใช่ไหม
ใช่แกนดำอ่ะ สองอย่างก็จะแสนแล้วล้อก็20,000เนี่ย
อ
ล้อยางเนี่ยือ้าวล้อยางเนี่ย
ม
65,000กับ20,000 85,000แล้วอ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว นี่ก็ท่อของทางพี่แดงเขาตีมาอ๋อ
DSC
แล้วคันนี้ได้ขี่ไหมฮะก็ขี่อยู่
ขี่ครับ
สเต็ปอะไรครับเนี่ย
ขี่ 559ชัก5
59
อันนี้ยังเป็นรถขบูอยู่ครับ
ก็
ตอนแรกผมจะยกเครื่องไอ้นี่ใส่
อ๋อ
ยกเครื่องรถแข่งผมใส่ผมมีไนท์จอดอยู่ที่อู่อีกพูดถึงแล้วก็นึกได้เนี่ยไนท์รถแข่ง
มีอีกเยอะเลย
มีรถแข่งผมมีประมาณหลายคันนะครับ
อื
อยู่ที่อู่
มแสดงว่าอะไรที่เป็นความเร็วนี่ เจยูเขาเล่นหมดเลยนะ แล้วคันข้างในก็มีอะไรวิบากนู่นนี่นั่น
ใช่ครับอันนี้ KTM
KTM
350
วันนี้เหมือนพามาทัวร์ไงไม่รู้เว้ยก็นั่นแหละเปิดบ้านเจยูแปดริ้วไง โอ้ยผมว่า torque จัดมากเลยเนี่ยขี่สนุกใช่ไหมฮะ
KTM 350 ครับ ครับปี 2020 สมัยปี 2020 มันก็ถือว่ามันตอนนี้มันออกปีใหม่ทุกปีไงครับ
ครับ
ก็หมดไปประมาณ 600,000 กว่าบาทคันนี้ไฟหน้าอย่างเดียวก็
สเปครถ
18,000 หรือ 16,000 ผมจำไม่ได้ไฟ
สเปครถแข่งด้วยใช่ไหม ส่วนใหญ่
ใช่ครับ
อ๋อแค่ไฟหน้าเนี่ยนะ
ใช่ครับไฟหน้า10,000 กว่าบาทแล้ว
ไอ KTM นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วอันนี้พูดจริงเรื่องความแพง
ใช่ใช่ใช่ตัวรถเปล่าๆมันก็แพงแล้วรถใหม่ก็ 490,000 ครับ 500,000 อ่ะ
หรอ
ใช่รถใหม่ก็ 500,000 นะครับ
ใคร
รถเดิมๆนะไม่ได้แต่ง
บางคนเห็นอะไรนะขับวิบากนึกว่าจะไม่แพง โดย
ลองดู
ไอพวกฮัทคาวาน่าพวกสองจังหวะยิ่งแล้วนะ
นี่ตระกูลเดียวกัน
ใช่ไหม
ไอ้
ราคา
ทัศวนา KTM มันจะเป็นแบบสุดแล้วคือว่าแบบที่สุดของรถวิบากแล้วอะไรพวกนี้
ครับ อื
ครับ
มนี่ก็รถตลาด Exciter นี่
อันนี้ Exciter อันนี้ก็ BM เอาไว้ออกทริปแบบขับแต่ก่อนผมขับไอ้นี่ไง
ครับ
S1000 กับ R1
ฮะ
ขับไปขับมามันเบื่อมันปวดหลังมันอะไรเงี้ยผมก็เลยเปลี่ยนมาขับแบบนี้แทน
อ๋อ มันผมเลยผมจะปล่อยไอตัว L8 ของในกระเพาะนี่แหละปวดหลัง
มันแล้วตอนนี้ก็ใจไม่ค่อยถึงเหมือนแต่ก่อนแล้วที่จะไปหมอบแบบเร็วๆแต่ก่อนยกล้อแบบ
โอ้ก็เห็นเชงอยู่ไม่ใช่เหรอ
ความเร็วแม่ด่าไม่เลิกเลยนะ
ใช่ไหมเชงเชงเป็นล้านไม่ใช่เหรอ
ที่เชงอ่ะ โอ้โหแม่ด่าไม่เลิกนั่นรถเอ็มเอกชาตินะรถเพื่อนผมนะรถปีใหม่อ่ะ
ครับ
มันจะแรงกว่ารถปีเก่า
ครับ
ผมก็เอารถเพื่อนผมไปแต่งเลยเพื่อนสนิทนะผมว่าแบบทำอะไรมันให้หมดผมทำอ่ะผมก็เอาไปจู
อ๋อ
นได้แรงม้ามาอีกได้อะไรมาอีก
นั่นแสดงว่าฝั่งตรงข้ามนี่เขารถใหม่รถปีใหม่เหมือนกัน
ปีใหม่เหมือนกัน
อ๋อ
ทำเยอะเหมือนกันจูนเหมือนกัน
แล้วเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
โหไม่ต้องพูดถึงผมว่าไม่อยากจะแข่งด้วยซ้ำวันนั้นอะแบบนั่งอยู่แล้วแบบมันตื่นเต้นจนแบบว่า
อืม
เฮ้ยเวลาไม่พอทีเฮ้ยกูไม่อยากแข่งนะ
สุดท้ายเขาก็จัดได้แข่ง
เป็นอย่างนั้นผมเวลาผมจะแข่งอะไรผมชอบเป็นงั้นแหละเวลาถ้าเกิดมันจริงจังนะถ้าเกิดไม่เล่นเล่นเล่นไม่เป็นไรถ้าเกิดมันจริงจังเมื่อไหร่นะ
มันเป็นตัวเงินไงใช่ไหม
ใช่ครับแล้วพอมันกดดันอะแล้วเพื่อนเราเล่นเยอะอะหน้าเส้นอะ
อ๋อ
เล่นหลายแสนเนี่ยผมก็กดดันกดดันแต่พอถึงเวลาแล้วก็ทำได้ตลอดนะ
แล้วคันไหนที่แบบว่าแพงที่สุดในบ้านครับเท่าที่ผมแบบเห็นมาตอนเนี้ย
แพงที่สุดเหรอแพงที่สุดเลยคันนี้เลย
ใช่ ฮะ
คันนี้เลยรถโง่ๆหน้าตาแบบนี้เลย
รถอะไรวะ รถอะไรครับเนี่ย รถ
GT
ยามาฮ่าเนี่ยนะ
125มันเป็น limited
รถใหม่
รถใหม่
ผลิตใหม่
มันเป็น limited ครับ
ครับ
limited 88 คันในโลกอ่ะ
อ๋อ
โฮเอ็มอ่ะกางเกงโฮเอ็มครับ
นี่เหรอ
โฮเอ็ม
อ๋อนี่โลโก้
โฮเอ็มยามาฮ่าแล้วก็ M150 เนี่ยครับโฮเอ็ม
นี่ดูดูดู
แล้วก็เนี่ยลายเซ็นโฮเอ็มครับแล้วก็ยามาฮ่า แล้วก็ M150 เขาผลิตร่วมกัน ราคาจบประมูลไปที่
อ๋อ
800,000 รู้สึกว่า 850,000 มั้งผมจำไม่ผิดอ่ะ
เชี่ย850,000
ครับแกนฟินาโนจบประมูลไปล้านกว่าบาทที่เป็นลายเนี้ยที่เป็นลายแบบ
คันนี้850,000
ครับเขาประมูลเอาเงินไปทำบุญกันนะครับ
โอ้โห
พี่แม็กเขาประมูลเอาเงินไปทำบุญ
เขาสุดนะเนี่ยเนาะ
ครับ
แล้วก็เอามาขี่เนี่ยนะฮะ ก็มา
ผมจะเอามาแต่งแล้วก็โชว์ประมาณนี้ครับ
อ๋อเพราะว่ารถหนึ่งเนี่ยคือมันมี story ของมัน
ใช่มี story อยู่แล้ว
งั้นแสดงว่าเปลี่ยนภายนอกไม่ได้เลย
ภายนอกไม่เปลี่ยนครับเปลี่ยนไม่ได้ถ้าเปลี่ยนไม่มีราคาเลยเสียรถเลย
เปลี่ยนน้อยได้นะ ถ้าเปลี่ยนนี่กลายจาก800,000จะเหลือสักประมาณ4-5 หมื่น
ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อนี่อันนี้คือแพงสุดแล้ว
แพงสุดแล้วในเวลารถเดิมๆที่ซื้อมา
อ๋อ
รถเดิมบ้าอะไรจะแพงขนาดนี้
อือหือ
ก็ดูรถดิด้วยรถหน้าตามันถ้าเป็นธรรมดาธรรมดามันก็ไม่กี่หมื่น
เออ
ครับ
ไปงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราสำรวจในบ้านเรียบร้อยอันนี้คือตัวในบ้านที่จะอยู่แบบนอนใช่ไหมพักผ่อนนั่นนี่
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็นี่ไก่นะนี่เป็นสัญลักษณ์ของเขา ไก่ไก่เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะฮะผมว่าจะให้นั่งตรงนี้สบาย
นั่งเลยนั่งพื้นบ้านเลย
ๆคุยกับเจยูแล้วอ่ะขอมานั่งคุยสักแป๊บนึงตอนเนี้ยก็ ถือว่าเดินสำรวจก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ถือว่า ผมพูดตรงนะอย่างเสี่ยยูเนี่ยอย่างน้องๆหลายคนมาเม้นในช่องเขาบอกว่าตอนเนี้ยเป็นไอดอลของเด็กหลายคนเลยทำไมถึงแบบ เป็นไอดอลเขาได้อยากรู้วิธี
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาชอบที่ผมเล่นแบบความเร็วแล้วมั้ง
อืม
แบบเล่นสิ่งที่เขาชอบอ่ะเราเล่นในสิ่งที่เขาชอบเขาก็เลยมองว่าเราเป็นแบบ นี่ครับ
ไอดอลตัวอย่าง
ครับ
ประมาณนั้น นั่นแสดงว่าทุกวันนี้ก็ยังจะเล่นไปยันอายุเท่าไหร่ฮะเนี่ยคิดว่า
ยังไม่เบื่อเบื่อก็เลิกครับ
อ๋อ
ยังไม่เบื่อยังชอบอยู่อ่ะ
แต่ว่ามันได้ยาวๆนะ
มันชอบครับ
แต่อีกอันหนึ่งกระแสที่ผมว่าเสี่ยยูน่าจะไม่พลาดรถไฟฟ้าคิดว่าไงบ้าง น่าสนใจไหม
รถไฟฟ้าผมมองว่า
เออ
การที่ผมจะเล่นอะไรนะ
อืม
ผมจะต้องมีพวกผมที่สนิทแล้วทำเองได้ ผมถึงจะเล่น
อ๋อ ไม่ใช่ว่าอย่างนั้นไปตามไปอะไรอย่างนั้นไม่ได้
ถ้าเกิดว่าไปจ้างเขาทำอ่ะผมไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แบบต้องสนิทหรือแบบว่าที่จะปล่อยให้เราได้เต็มๆแบบว่า
อ๋อ ครับ
สมมุติว่า รถนี้คันเนี้ยมันทำวิ่งได้200
อืม
เขาก็ต้องทำให้เราวิ่งได้200โดยที่แบบไม่กักเราเงี้ยผมกลัวแบบว่าเสียตังค์แล้วไปแบบไปได้แบบกักกักมามันก็สู้เขาไม่ได้เงี้ยผมเบื่อการแบบผมไม่ชอบแพ้ใคร
อ๋อ เข้าใจละ แสดงว่าเคยเจอหรือเปล่าน่าจะมีบ้างแหละประสบการณ์
<laughs> มันก็มีบ้างอะครับแบบทำแบบ
แบบใส่ไม่ให้เราเต็ม100%เกี่ยวไหม
เหมือนแบบ ทำอู่ส่งงานแบบบางงานบางอู่เงี้ยแบบเงินแบบ
ครับ
มันไม่ได้เต็มที่ครับ
อืม อืมผมเข้าใจแล้ว
บางทีมันไม่ใช่ว่ามันเต็มที่ไม่เต็มที่เขาก็ทำมาเต็มที่แหละแต่ทีนี้ว่า
ครับ
ด้วย ข้อมูลที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ เราก็ไม่ได้เอารถไปปรับอะไรเงี้ยคือว่าคนอื่นอยู่เราทำกันเองได้เราก็ปรับตลอดปรับตลอดรถมันก็ยังความเร็วก็ตามเขาทันตลอดเงี้ยครับ
อืม อย่างเช่นเรื่องของตอนนี้กระแสชักยาวมาปรับไหม ต้องปรับไหม
อันเนี้ยครับ
คิดว่าไงฮะ
ว่าจะปรับลูกใหญ่ชักยาวครับ
ใช่ไหมต้องปรับไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน
ใช่ครับ ใช่ผมว่าขึ้นเครื่องขึ้นรถใหม่แล้วไงเดี๋ยวจะขึ้นรถใหม่
อ๋อ
ที่เดิมขึ้นที่เดิมเลยกม9
โอ้เขาทำเนียบเนาะยอมรับ
ใช่เขาทำสภาพเนี้ยครับแต่เครื่องเนี่ยผมไปขึ้นที่พี่แทนชักยาวพี่แทนเร็ว เรา
1.4
มีตังค์ให้ซื้อความสำเร็จอย่าไปซื้อความหวัง <laughs> เสียตังค์เหมือนกันซื้อความสำเร็จไปเลย
ซื้อความหวังเป็นไง
ซื้อความหวังก็เหมือนแบบว่าหวังว่าคนเนี้จะทำแรง
อ่า
ก็เอาเงินไปให้เขาทำเขาทำไม่รู้หมดเท่าไหร่มันก็ไม่แรงอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละเขาเรียกซื้อความหวัง
เฮ้ยแนวคิดใช้ได้
เหมือนถ้าไปเที่ยวร้านเหล้าเหมือนไปเที่ยว
เออ
PR
อ่า
ไปซื้อความหวังคุณไปอาบอบนวดเลย
อ๋อนั่นซื้อความสำเร็จ
ซื้อความสำเร็จเลยคุณไม่ต้องไปนั่งจีบนั่งด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเขาเฮ้ยเขาแนะนำดีไว้เป็นประสบการณ์นะเนี่ย
ใช่มีตังค์ให้ซื้อความสำเร็จอย่าไปซื้อความหวังครับ
อ่าแล้วก่อนอื่นแต่ก่อนอื่นต้องหาตังค์ให้ได้ก่อน
ใช่ต้อง
อ่า
คุณต้องมีตังค์ก่อน
หาตังค์ให้ได้แต่ก็นั่นแหละถ้าใครเขาเรียกว่ามีความฝันมีอะไรผมว่าทำได้อยู่แล้วแหละสักวันหนึ่งไม่นาน
ถูกต้อง มันต้องจังหวะชีวิตด้วยแล้วก็
อื ม
โอกาสด้วย
ครับ
โอกาสมาก็ต้องรีบคว้าไว้ครับรีบกอบโกยรีบทำชื่อเสียงไม่ยั่งยืนนะครับ
อืมเป็นข้อคิด
คนดังๆเยอะแยะเห็นก็เงียบกันไปหมดแล้ว
อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่ แต่ผมไม่เสียอยู่แล้วผมเลี้ยงไก่ยังไงคนก็ต้องกินไข่
มันก็จริงเพราะว่าตอนนี้เขาจะขยายเป็น
ใช่
<laughs> ไปเข้ามาตรฐานอะไรนะ GM อะไรสักอย่างนะเออผมก็ลืมถามเลยคันนี้650,000แล้วคันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ครับ คันนี้ประมาณ300,000ครับประมาณ
ผมถาม ไปยัง
ยังครับประมาณ 300,000ครับ
เนี่ยยังไม่ถามเลย
ประมาณ300,000ครับสภาพอย่างเดียวอ่ะสภาพอย่างเดียวอ่ะไม่มีเครื่องไม่มีอะไรอ่ะ ปุ๊รังสิตจัดมา97,000มีบินด้วยจะดูบินยังได้เลย
97,000
97,000 97,000พวกผมไม่มีอะไรไปเลยนะ
ไม่รวมเบรกไหม
ไม่รวมครับ
อ๋อ
97,000ไม่รวมเบรก
อือหือ
ไม่รวมเครื่อง
เบรกบน
คือสภาพโครงเข็นนะครับ
โอ้โหตายแล้ว
97,000บินยังอยู่เลย
แสดงว่า
คือว่าเขาซื้อตั้งแต่โครงมาทำให้ผมเลยนะผมไม่มีอะไรไปเลยเขาไปซื้อโครงแข้งเล่มที่มีทะเบียนมาแล้วก็มาทำให้เรา
ครับ อ๋อ ก็แสดงว่าใจรักคาวาแล้วไม่เล่นยามาฮ่าหมดหรอผมสายยามาฮ่าเนี่ยเสีย
ยามาฮ่าผมยังไม่
คิดว่าไงบ้าง VR TZ คิดว่าไง
ทรงมันยังไม่โดนใจดิทรงด้วยทรงรถมันอ่ะมันออกแนวคลาสสิกไปหน่อยมันไม่ซิ่งไม่ซิ่งอ่ะยังไม่เจอที่คนที่แต่งแล้วแบบซิ่งซิ่งด้วยเครื่องยนต์ที่มันไม่เร็วด้วยมั้งผมว่ามันเลยถูกมองข้ามไปถ้ามันเร็วอ่ะผมว่ามันไม่โดนมองข้ามหรอก
อื ม จริง อืม
มาวิ่งกับพวกนี้มันสู้เขาไม่ได้ไงลองวิ่งแล้วชนะดิเดี๋ยวคนก็ไปเล่น
ใช่ มันก็จริง
ใช่ มันต้องประมาณนั้น
ถ้าวิ่งแล้วชนะนะ
ใช่การหาข้อมูลหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ตังค์อ่ะโหหลักแสนหลักล้านก็ว่าได้นะหลักหมื่นหาไม่เจอบางคนหมดหลายหมื่นก็หาไม่เจอไม่เร็ว
อืม การ อ๋อก็
ครับข้อมูลในการทดลองในการทำข้อเหวี่ยงทำเสื้อฝา
อืม
อย่างเสื้อเนี่ยตัวละ8-9 พันเนี่ย
ครับ
แยงไปแยงไปเนี่ยแยงเสียแยงทิ้งแยงอะไรเนี่ย
อืม
มันก็เป็นมูลค่าแล้วอย่างที่เขาพอจะหาเจอที่เครื่องมันแพงคือว่าข้อมูลเขาด้วย อะไรจริงๆแล้วนะอะไรจริงๆแล้ว
อืม
มันก็โหมันก็พูดถึงอะไรซื้ออะไรเอง5 6 7 หมื่นแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ลองเบิกดูดิเนี่ย
เข้าใจแล้วอันแสดงว่าที่สิวให้ข้อคิดเมื่อสักครู่นี้ก็ถ้าใครอยากจะทำรถแรงหนึ่งก็คือ เงิน
เงิน
เงินสำคัญ
ที่ไหนเร็วไปทำที่นั่นเลย
อ๋อเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าเขา ถ้าเป็นในแง่ของ ศิลปะเหมือนกับว่าเขาวาดสวยอยู่แล้วอ่ะเราให้เขาวาดรูปเราใช่ไหมเขาต้องเอาคนที่เก่งๆอยู่แล้ว
อ่า ใช่ ใช่ ใช่
ผมเข้าใจแล้ว
แล้วจะไปจ้างคนแบบไม่เป็นมาปลุกปั้นหัดวาดมันก็ยากอ่ะ
อ่า อืม
ถามว่าถ้าเกิดว่า เก่งขึ้นมามันก็แต่เปอร์เซ็นต์น้อยที่จะแบบว่ามาเก่งนะครับ
ผมเข้าใจแล้วฮะ ต้องหมั่นพัฒนาตลอดตามนี้ตามที่สีว่า
ใช่แล้วข้อมูลรถปีที่แล้วอ่ะวิ่ง21ก็ถือว่าเร็วแล้วอะครับ
ครับ
ในลูกใหญ่อะนะ
อืม
ปีนี้อ่ะลูกเล็กอ่ะวิ่ง20
อืม
คิดดูดิ เวลาแค่ปีเดียวอ่ะหาข้อมูลกันแบบทิ้งลงไปอ่ะโอ้โห
ในมุม
เนี่ยผมไปทริปอ่ะ22
ครับ
พันเมตรอ่ะ22 22 22 0ผมไปทริปกันปีที่แล้วอ่ะก็พอสู้เขาได้ปีนี้ต้องไป21อ่ะ21
อืม ครับ
21
ผมว่าเหนื่อย
20ปลาย21ต้นอ่ะ
ผมว่าเหนื่อยเลยล่ะ
ครับ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเงินในกระเป๋าแล้วก็ช่างธรรมดา
แต่เขามีข้อมูลกันอยู่แล้วไงเขาทำกันได้อยู่แล้วเราแค่มีเงินไปให้เขาทำอย่างเดียว
อืมแสดงว่าใจนี่ยังต้องเล่นตอนนี้ต่อไปก็วันนี้ก็ขอขอบคุณเสี่ยยูนะที่แบบว่าพามาดูเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับเสี่ยยูด้วยก็ขอบคุณเสี่ยยูนะครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม